คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะกับช่องมิตรรักนักปั่นนะ สำหรับวันนี้เรามากับทุน สี่ร้อย บาทนะ ทุน สี่ร้อย บาทเลยนะวันนี้นะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe ช่องไว้ด้วยกันแล้วกันนะ จะไม่พลาดการติดตามคลิปเนาะ มา มาดูกันนะว่าทุน สี่ร้อย บาทนะ เราจะได้กำไรหรือเปล่านะคะ ปรับเบ็ดกันเลยนะ ทุนเยอะปรับเบ็ดหนักเลยนะทุกคน ยังลังเลนะคะ ไป ปรับโหมดเทอร์โบเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นตามนะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับเว็บที่เราเล่นนะคะ สามารถแอดไลน์แอดไปได้เลยนะคะ หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจโปรโมชั่นอะไรสามารถทักไปสอบถามพี่ๆแอดมินได้เลยนะ สำหรับเว็บที่เราเล่นนะคะ บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ระบบฝากถอนอัตโนมัตินะคะ สามารถทักไปสอบถามพี่ๆแอดมินได้เลยเด้อ มา มาดูนะคะว่าวันนี้เกมโรม่าเขาจะแจกหรือเปล่านะ ทุน สี่ร้อย นะคะ เริ่มเบ็ด สามสิบ เลยนะ เข้าทุกดอกแล้วทุกคน อ่า มา ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สำหรับการเล่นสล็อตนะคะ ไม่แนะนำให้บุคคลที่มีปัญหาทางด้านการเงินเล่นตามโดยเด็ดขาดนะ แล้วก็น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ ไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดนะ ไม่แนะนำนะจ๊ะ การเล่นสล็อตมีได้มีเสียนะ วันนี้ไปแบบเบาๆนะ ไม่รีบนะ อืม มา อ่า มาอีก อ่าเรียบร้อยนะเข้า free spin นะคะสำหรับรอบนี้นะ มาดูมาดูว่ามันจะให้เราหรือเปล่าวันนี้ อ่า ช่วงเวลาที่เล่นนั้นต้องเล่นอยู่ช่วงประมาณตีสองนะ อ่า ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้วนะที่หกร้อยนะคะ ทุนสี่ร้อยนะยังอ่าเด้งขึ้นมาที่เก้าร้อยแล้วทุกคน ยังไม่พอใจเดี๋ยวสปินไปต่อนะ มา เข้า free spin อีกแล้วนะคะ มารอบนี้ห้า free spin นะคะ ลุ้นกันเลยนะคะว่าห้า free spin นะเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะ ไม่เคยได้มงกุฎแบบเต็มหน้าเหมือนเขาเลยนะคะ โอ้โหห้า free spin ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลอง spin ไปอีก ตอนนี้ เด้งขึ้นมาที่หนึ่งพันแล้วนะคะ ทุนสี่ร้อยนะเด้งขึ้นมาพันแล้วนะ หยุดชะงักเกมสักแป๊บนะคะแล้วก็ปั่นต่อนะทุกคน มาดอกนี้แหละเรียบร้อยทุกคน อ่าเก้าร้อยสี่สิบนะคะ เด้งขึ้นมาพันเก้าแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวสปินไปอีกนิดนะคะจะหยุดก็หยุดได้นะแต่ว่าขอลองสปินไปอีกนิดนึงนะทุกคน สำหรับเว็บที่เราเล่นเราปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะคะถือว่าให้ได้นะคะได้กำไรเยอะมากแล้วกับทุนสี่ร้อยนะคะ โอ้ เดี๋ยวลองสปินอีกนิดนึงถ้าไม่เข้าเดี๋ยวเราจะออกไปถอนแล้ว มา มาแล้ว มา เรียบร้อยทุกคน อ๋อ เจ็ดร้อยนะคะ รอบนี้นะ เรียบร้อยนะคะ สองพันสามร้อยนะ เราขอตัวออกไปถอนเลยนะคะ สำหรับวันนี้มากับทุน สี่ร้อย บาท ถือว่าได้กำไรเยอะมากนะคะ อ่า สำหรับเพื่อนคนไหนไม่อยากพลาดติดตามคลิปก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครอยากเล่นตามสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ